s a l ม o n PODCAST. มันสดอร่อยอัพเดตข่าวสารวงการเรื่องนี้รอบโลกนี่คือรายการ a n t เท l ร Case t r a c e Talk สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ a n นเทอร,ร์เน็ตเคสเทรสท็นุณอ่างเลยหรอสวัสดีครับใช่ครับอ,อ้าวอเขาเพิ่งปิดประตูไว้มั้ยกีนะใช่ฮะเราก็คุยเลยเราไม่แคร์ได้แล้วหรอคุณภาพเสียงเราไม่แคร์แล้วมันนี่คุณภาพเสียงมันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราบรรยากาศเนี่ยควบคุมอย่างดีใช่แล้วของบลังโดนพิธีกรชื่อดังท่านหนึ่งดาวอีหายอยู่อ๋อครัใช่ไหมครับเร้อส่วนตัวไม่เป็นไรครับครับผมพอรู้ว่าใครครับช่วงนี้ประเทศไทยดูิ้นหวังไหมเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้สิ้นหวังหรือจะมีคมหวังเพราะว่าเราอัดเทสซ็อกไปเนี่ยจะรู้แล้วว่าใครเป็นประธานสภาอืมอ่าก็มันจะประกาศวันไหนนะคือเราอัดกันวันที่สามจุลาย พรุ่งนี้คือสี่กรกฎาคมก็จะประชุมกันเพื่อเลือกประธานสภาแหละอตอนนี้ปล่อยไปเนี่ยน่าจะรู้แล้วใคร็นประธานพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเรียกว่าตอนนี้ทุกคนมีความรู้มากกว่าเราประเทศไทยมีความมีความหวังมีความหวังครับผมครับครับผมมีอัปเดตอันหนึ่งครับอืจากข่าวก่อนที่ใครวะทันเล่าปะหรือเล่าเรื่องอะไรเรื่องที่ว่าอีลอนมา์สกับมาร์สเขาจะต่อยกันเขาจะแบบมีไฟกันใช่ มีอัปเดตครับครับอยู่ๆครับออืกระทรวงวัฒนธรรมอิตาลีก็ยื่นมือเข้ามาอเพื่อจะมาต่อยด้วยเพื่อที่จะ provide สถานที่ให้เออซึ่งที่นั่นนะก็คือโคลอสเซียมก็ก็ดีนะก็ถือว่าเป็นเป็นสถานที่ที่เหมาะสมนะกับการต่อยกันของสองสองแบบโคตรบิลเลียนเนผมว่าก็ก็ต้องมาดูกันเอแล้วเขาต้องใส่ชุดกรอบแบบ แคลเดียเตอร์เออแล้วต้องต่อสู้กับสิงโตอะไรอย่างนี้ปะผมว่านี่น่าสนใจนะเพราะว่าปกติโครเซียมเนี่ยเขาเอาให้นักรบเนี่ยมาต่อสู้กับสัตว์ร้ายเอออันนี้ก็ต้องดูว่าใครเป็นสัตว์ร้ายอืมระหว่างต้องเลือกระหว่างนกฟ้าต้องเลือกฝั่งฝั่งอาธรรมกับธาร์ไอออนสิงนกฟ้าเออถ้าไม้ตายเนี่ยวิธีแล้วเรามีท่าไม่ตายของมัรสกาเบิร์กคือปิดกั้นการมองเห็นโอหอทีนี้วันนี้มีท่าไม่ตายของอีรอนมาสแล้วว่ะ จำกัดทวิตเป็นเรียกว่าหมัดต่อมัดหมัดต่อหมัดหรือว่านี่คือการต่อยกันของเขาแล้ววะคือการต่อยกันผ่านนโยบายโซเชียลเฮี้ยคือก็จริงคือเฮี้ยหคือเฮี้ยจริงเฮี้ยจริงคือผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมลังเลยนะว่าจะพูดว่าอะไรดีแต่เฮี้ยจริงจริงแต่เราไม่เราไม่ปิดกั้นคาพูดดีกว่าใช่เออเออวะก็คิดแล้วก็สงสัยนะว่าทําไมมันต้องแข่งในทําอะไรที่มันแบบทําให้คนนี้พอใจด้วยวะ ผมว่านี้มันคือผมไปดูข่าวมาอันนี้ไม่แน่ใจว่าคอนเฟิร์มป่ะนะแต่ว่ามันมีมีคนบอกว่าตอนแรกอะ่ะมันเหมือนเขาปิดกัน้นปิดกั้นการอ่านทวิตใช่ปะ่ะเออลิมิตไว้ว่าไม่ให้เกินกี่ทวิตต่อต่อวันเออถ้าจะเกินกว่านี้ต้องไปจ่ายตังค์ใช่ชเออแต่ว่าตอนหลังเหมือนมีคนบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นการแก้ปัญหาของอีลอนมัสวยอืมเพราะจริงๆแล้วอะ่ะเขาต้องการที่จะย้ายเซิร์ฟเวอร์ของทวิตเตอร์ออกจาก Google Cloud เออเขาเหมือนม,ม,มีคนพูดเรื่องนี้เยอะว่ามีปัญหากันแต่ว่า หมือนย้ายไม่ทันมันก็เลยเกิดแบบเรียกว่าอีหลักอีเหลือกันอยู่ช่วงร้อยต่อ,อทําให้แบบดัตต้าเบสมันมันไม่พอสําหรับการรับอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยลิมิตมันซะเลยจบเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแฟกหรือเปล่าเรียกได้ว่าสู้ๆครับผมสู้ๆครับไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรเลยอีหลอนสิงนกฟ้าขอบคุณครับต่อยกันเร็วๆเถอะอยากเห็นแล้วครับผมพอมีเรื่องพอมีเรื่องเฮ้ยคุณมีอ่ะเป็นข่าวสารที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นครับ คือช่วงนี้เนี่ยญี่ปุ่นมันอยู่ในหน้าร้อนใช่ไหมผมเอาข่าวมานี่จากโซลาร์ดิลลืมบอกอหน้าร้อนมากแล้วคนญี่ปุ่นก็ต้องมีกิจกรรมในรการกคลายร้อนกันเช่นอาหารเช่นไอศครีมนึกถึงแบบพวกแตงโมป่ะคนญี่ปุ่นชอบกินแตงโมเมลอนอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นกินแตงโมกินเมลอนมีน้าอะไรนะพคาลิสวิตแบบอ่าพคกาลิสวิตที่แบบว่าชื่นใจอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยมีโปรโดั์ใหม่ออกมาที่ผมประทับใจมากอืม,มันคืออืม ดาบไปติมฮะใหญ่มากเดี๋ยวนะแล้วเป็นดาบดาบซามูไรดาบซามูไรดาบบินจาไอติมก็คือกินได้ทั้งดาบเลยเออเออคาถามคือจะกินยังไงอืมันคมไหมอ่ะมันไม่คมมันไม่คมมันมากินได้เลยแล้วมันเหมือนเขาบอกว่ามันทําด้วยน้ําแข็งที่สามารถละลายได้ช้าลงกว่าปกติแล้วตามรายงานข่าวนี่คือมันมีความยาวทั้งหมด45เซนติเมตร45เซนยาวกว่าแม่บรรทัดคือแม่บรรทัดครึ่ง ใช่ยาวมากเอใช่ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยมันขายอยู่ที่ดินจาคาเฟ่และบาที่อาซากุสะครับอืมราคาเนี่ยตกหนึ่งอันก็พันเยนเองก็สามรอยบาทเออกินคำามสามร้อยบาทอะไรใครไปที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ไปดูได้ครับคือยาวขนาดเนี้ยกินสามคนยังได้เลยนะใช่ใช่แล้วก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามจะทําไอติมหลายแบบแล้วเช่นไอติมที่เป็นชูริเคนอะ ดาากระจายอ่ะด่ากระจายของลินจาก็ยังน่ารักอยู่ม,มีปืนไม้ไผ่ก็มีมีแบบดาบสั้นๆก็มีแต่อันนี้ถือว่าเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาสามารถไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เขาเคยทํามาแล้วอืมคือไม่ต้องใช้ความพยายามในการหล่อหลอไอติมให้ได้เยอะมากอ,ะอ่ะนั่นแหละคือมันยาวแหละคือมันยาวแหละครับก็เป็นข่าวสนุกประจําหน้าร้อนของญี่ปุ่นผมอ่ะฟังแล้วนึกถึงอันหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นที่เขาทําไอติมรูปกระเบื้องวัดตรุนอ,ะอ่ะอันนั้นเลยเออ คือน่ารักมากเลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกเหมือนจะเป็นอาร์ตโปรเจกต์อันหนึ่งใช่ไหมที่ก็ดังมากดังมากเห็นมีคนมาเรียกว่าสัมภาษณ์ของสัมภาษณ์คนที่เขาทําเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่เห็นว่าแบบมันมีหลายรถแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเป็นก้าวที่ดีของของการทําแบบซอฟต์พาวเวอร์ไทยๆอ่ะเออเออรู้สึกว่าอยากให้คนลุกขึ้นมาทําอะไรอย่างี้เยอะๆอย่างอาร์ตโฮเวิร์ดก็มีเชิญคุณคุณโม่เนาะหมดโมสตูดิโอมาสัมภาษณ์อันนั้นเขาก็ทําแบบการาปองรูปเอ่อ หิมะพานมาชเมโลเอออันนี้มันก็ดูแบบเออมาในช่วงมันในช่วงนี้เป็นในติ่มรูปกระเบื้องวัดดัลุนก็ดูแบบถ่ายรูปสวยด้วยอืมอืมครับผมครับผมผมมีเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับคือผมไปเจอมาจากเรดดิตเนาะที่เขาเอาข่าวนี้มาไปอีกทีหนึ่งมาจากเนี่ยเว็บสำนักข่าว a อบซครับคือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นค้างไวตั้งแต่ปีสอง5นสิบห้าเรื่องนีมันแบบเจ็ดปีที่แล้วเนาะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบ็ดปี เขาพาหมาไปจูงเดินเล่นที่แถวๆที่ฮูสตันเนี่ยแหละแล้วก็หมาก็กลับมาที่บ้านแต่ตัวเขาอหายตัวไปอืเออแล้วเขาก็หายตัวไปเป็นเวลาแบบเจ็ดแปดปีอ่ะจนเพิ่งเมื่อล่าสุดเมื่อประมาณแบบไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็มีคนไปเจอเขานอนสลบอยู่นอนนอนแบบไม่ไหวติงอยู่ข้างๆโบสเออปรากฏว่าเขายังไม่เสียชีวิตเว้ยเอ้าเออแล้วตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอ่าแต่ในอยู่ในสภาพที่แบบยังอันคอนเชียสอยู่หรือว่ายังไม่ได้สติ หรือว่ายังน่าจะมีผ่านการทรอมาอะไรมาบางอย่างเพราะว่าคือจากจากสภาพร่างกายของเขาตอนเนี้ยมันเต็มไปด้วยแบบรอยบาดแผลแล้วหัวของเขาแบบผมขเขามันเกล็กลังไปด้วยด้วยเลือดที่แห้งไวอ uh ้ huh. อ่าก,ก็ก็น่าจะพอเดาได้ว่าเขา่าจะผ่านแบบผ่านเหตุการณ์อะไรโหดร้ายมาแต่ตอนเนี้ยด้วยความที่เราอัดรายการกันวันที่สามเนาะเหตุการณ์นี้คือผมไ่อ่านข่าวเมื่อข่าวเพิ่งลงวันที่สามเหมือนกันนั่นแปลว่ามันน่าจะยังไม่ไม,ไม่มีการเฉลยว่า เขาหายไปไหนแต่เรียกว่าหลังจากนี้คิดว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเด็กคนนี้น่าจะแบบพอฟื้นมาปุ๊บก็น่าจะเล่าให้พ่อแม่ฟังได้ว่าเขาไปเจออะไรมาแล้วแบบเหตุการณ์ที่ที่ทาให้หายตัวไปเจ็ดปีอเะียมันคืออะไรเออมันคืออะไรกันแน่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ที่ทุกคนรอติดตามกันได้ครับครับโอเคผมไปเจอคลิปอันหนึ่งมาซึ่งดีจงไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีแต่ว่ามันคือการทําให้มุมตู้ของเราเนี่ยกลายเป็นความยากเลเวลร้อย คือยังไงฮะคืออย่างนี้ครับมันเป็นเหมือนขอบที่ทําให้มันเสริมมุมตู้ให้เราสามารถที่จะเอานิ้วก้อยไปกระแทกได้ง่ายขึ้นขอร้องเลยอ่าแล้วเราจะทําแบบนั้นไปทําไมนะเป็นเป็นสิ่งผลิตของญี่ปุ่นครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะทําอย่างนั้ไปทําไมครับมันเหมือนมาสวมที่มุมตู้แล้วก็จะมีมุมเล็กๆหลายมุมมากอยู่สองระดับด้วยอืยกเท้ายังไงนี้ก็อาจจะอยากจะโดนอืครับผมครับ ลองกันได้นะครับคิดว่าเขาน่าจะทําขายด้วยเราทําไมเราต้องอยากเจ็บนิ้วก้อยเท้าขนาดน,นั้นด้วยโอมีอีกสิ่งหนึง่งอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่จากนักวิจัยที่ University of Maryland นะครับครับคือเขาไปเจอวิธีมาหรือว่าคิดค้นเทคโนโลยีหนึ่งขึ้นมาที่มันค่อนข้างดู Black Mirror หรือว่าดูแบบหนังแบบไซไฟดิสโทเปียมากเลยอืคือเขาสามารถเอาภาพสมมุติว่าเป็นภาพหน้าพอร์เทรตเราใช่หมมในดวงตาเราอ่ะมันจะมีสะท้อน ให้เห็นว่าข้างหน้าเราอะ่ะมีมีอะไรอยู่แล้วเขาสามารถเอาภาพสะท้อนในในดวงตาโรตินาของเราอะ่ะมันเจนเป็นภาพ 3D ขึ้นมาได้เอาคุณข<ะ>าเดี๋ยวผมเลยเอา้าวเรียบร้อยเออเนี่ยอย่างตัวอย่างอะ่ะคือเขาอะ่ะเอาภาพของผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นพอร์เทรตแล้วก็มาเจนปรากอบว่าสิ่งที่ผู้ชายคนเนี้ดูอยู่หรือว่าอยู่ข้างหน้าผู้ชายคนนี้มันคือแบบโมเดลฟิกเกอร์ของเคอร์บี้อ่ะไอตัวสีชมพูแล้วมันสามารถดูได้ได้ไดว่าเด็บของมันเป็นยังไง <Cheer. S 2> เชี่ยนี่มันตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ มุมโต๊ะเป็นยังไงภาพข้างหน้าของผู้ชายคนนี้ห้อง,องเขาเป็นยังไงอ่ะเชียวซึ่งอันนี้มันโคตรน่าดีเบตเหมือนกันนะว่าเออหลังจากนี้โลกเรามันจะมันจะไม่มี p r i เวซีแล้วจริงจริงใช่ไหมหรือว่ามันจะยากขึ้นแค่ไหน oh. แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน f อฟว่าเงื่อนไขในการทาสิ่งนี้มันต้องยากเหมือนกันเพราะว่าภาพที่เอามาใช้อ่ะมันต้องแบบโคตรไฮเด็บมากๆเออถึงจะเอาสามารถเอามาเจนได้เนอะอืมคือฟังแล้วนึกถึงแบบนึกถึงข่าวแบบญี่ปุ่นอ่ะ หรือเกาหลีสักที่นึงอ่ะที่แบบใไปตามไอดอลอ่ะใช่ไหมตามดูพี่ธันเคยพูดถึงมั้งไปดูไปดูภาพสตรอในเลนตาตัวเองว่าหน้าตาของไอดอลว่าอยู่ที่ไหนเแล้วก็ตามไปดูไฟอะไรแล้วโหน่ากลัวมากเออแต่คือแบบอันนี้เราไม่แน่ใจว่าคือตัวในในแง่ของเทคโนโลยีแล้วมันน่าตื่นตาตรงที่มันเจนภาพออกมาได้ใช่ใช่ได้ดูชัดเนาะสมจริงเออแต่ก็เออไม่รู้ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรอีกเยอะถ้าจะทาสิ่งนี้มันควรจะทําให้ยาก ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้มั้งวะใช่ใช่อาจจะเหมาะกับงานบางอย่างเช่นงานเรื่องความมั่นคงตำรวจช่วยสอกหาคนหายอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบเดลี่ยูสแน่นอนณตอนนี้นะณตอนนี้นะที่ที่เรายังไม่ได้มีมาตรการรองรับมันครับครับที่ทำอะไรเสริมไหมเห็นข่าวเดียวกัน คิดคล้ายกันว่าความอันตรายส,สุดท้ายแล้วมันกลับมาโจทย์ที่ privacy security อ่ะเออเออใช่ใช่ตตว่าเราจะบาลานซ์อะไรสมมุติเราเลือกสองอย่างได้นะอืมแต่แค่ว่าจะเลือกสองอย่างนี้ในเคสไหนบ<า>้างเลือกอะไรบ้างในเคสไหนในน้ำหนักแบบไหนใช่อืม,มันมีอันหนึ่ง<ม>ในกลุ่ม UC ค l ับอืม,มีคุณทันรดาเขามาโพสต์รูปรูปหนึ่งเขาบอกว่า UC หนังสือของเราสองเล่มเนี่ยมันไปอยู่ในหมวด หนังสือเปลี่ยนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองของร้านหนังสือแห่งหนึง่งผมอยากรู้แค่ทีเหรียในการเอ,อเอาไปวาาเหมือนกันนะก็เลยหน้าหน้าดีเบตเหมือนกันนะว่าเราพัฒนาทักษะหรือว่าให้แรงบันดาลใจอะไรในการพัฒนาตัวเอง,องคนบ้างแต่คนชอบมาบอกนะว่าเขามักจะฟังอะไรเรื่องเคสต,ตอนที่นั่งทํางานหรือว่าวัดรูปอะไรงเงี้ยกันเยอะนะแต่เราก็ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจไม่ได้สร้างแค่สร้างความเพลิดเพลินในการทํางาน แต่คุณก็สร้างแรงบันดาลใจเยอะนายศโจรู้ไหมว่าเขามีคนที่แบบบูชายศประมาณร้อยล้านคนทั่วโลกจริงเหรอครับใช่นักต่อจาได้แรงบันดาลใจจากพี่ยศทุกวันเลยเมื่อกี้ผมนอนอยู่ข้างหน้าพี่ทันมันก็มาแอบถ่ายรูปอยู่นี่คุณฟ้องผู้คนกันดีนยเราก็ต้องมาดีเบตกันว่าระหว่าง p พ i v a ซ y กับฟันนี่ผมเลือกเอาเลยกพ r i v ซี่ยศครับครับเลือก Pri v a ซ y ครับเอ้ยคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าคิดว่า คือวิที่แล้วเราบอกไปว่าเรา่อจะมีคลิปนี่เนาะที่คุยเรื่อง d e l e t เออเออรีวิวกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไงบ้างถ้าฟังเ s สท a อกอยู่ก็น่าจะไปดูในช่อง Netflix Thailand ได้เนาะใช่ใช่ใช่แต่ว่ามีคนบอกเหมือนกันว่าดูทรงมันน่าจะมีซีซั่นสองปะคิดว่ามีค่อนข้างคือผมไม่รู้ในเชิงแบบธุรกิจนะเออแต่ว่าถ้าดูจากปอมในเลืองอะมันมัน้อมมันเปิดมันเปิดเปิดทางให้มี ตอนต่อใช,ใช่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 แต่ประสบการณ์ดูโดยรวมผมว่าค่อนข้างอินจอยนะก็เป็นรสชาติที่ดีอืในในมุมของหนังไทยอืที่แบบอพล็อตมันก็ไม่ได้แบบมันลุ้มีเรื่องชู้สาวมีเรื่องแบบความรักอะไรกันเงี้ยแต่ว่ามันมีมันมีเด็ของตัวละครที่ม,มันไม่ได้แบบใสาขาวสะอาดาุกตัวมันเทาๆคือตอนแรกอ่ะพอบอกว่าเป็นมือถือที่ลบคนได้อ่ะใจใจพี่อ่ะ คิดว่ามันจะไปทางไซไฟประมาณหนึ่งอเออหรือว่าแบบซูเปอร์เนเชอรลอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งแต่กลายเป็นว่ามันก็มันก็รู้สึกแปลกใจดีที่ที่ซีรีส์เน้นมาทางแบบเหมือนทว Twitter, ิเลอร์ความสัมพันธ์คาแรคเตอร์สตัดดี้ประมาณหนึ่งอเออเออแต่ก็ก็รู้สึกว่ามันเข้ากับรายการอเน,นเดียวเคสดีเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยไปแล้วมันคนฟังจะได้ประโยชน์อะไรไหม <S <S เฮ้ยน่าจะได้แต่วันนั้นพี่ทันก็ดูเอนจอยอยู่นะ เห็นจอยเห็นจอยฟังก็เอ็นจอยเอ็นจอยหลายเรื่องครับครับอะไรเลี้ยวผูเพิ่งซื้อตัวใหม่มาฮะตัวอะไรครับฮ่องไอ้นี้ป่ะเนี่ยเกนชินอิมแพกเหรอใช่เลี้ยวผูขี่เลี้ยวผูหลิวหลิวผูอ๋อใช่ใช่ข่าวบนขับแค่นี่แหละไม่มีคอนเทนต์ไม่มีเอนเทนตไอผมมีข่าวหนึ่งเป็นข่าวเป็นข่าวจริงๆเราคุยเรื่องเอไอเยอะเนาะแต่ข่าวนี้ก็ดูเหมือนข่าวแปลกๆแต่ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันคือว่าอันนี้เราไปอ่านมาจากไวซ์มายเดอร์บอร์ด มันจะบอยท่นเป็นไงยังเขายังไม่เจ๋งใช่ปะยังยังเขาแค่ขกิจการอ๋อโอเคมันจะบอกอะไรงานว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ที่หนังสือที่ a อเขียนน่ะมันไปครองอันดับขายดีใน i n d โดในบางหมวดเว้มันมีหมวดหนึ่งคือยังอาดาว contemporary romance e-book คลุมแบบนิยายนิยายยังอาดาวอ่ะเออเออมันจะเรียกภาษาไทยว่าอะไรอ่ะนิยายวัยรุ่นนิยายวัยรุ่นได้ไหมอาจจะเป็นได้นิยายวัยรุ่นเป็นอีบุ๊กใช่ปะ ขาบอกว่าร้อยอันดับขายดีอ่ะมีเพียงแค่สิบเก้าเล่มเท่านั้นที่เขียนแต่คนจริงนนอกนั Esta, <S <S ้นอีกเกือบแปดสิบเล่มอ่ะมาจากเอไอเขียนหมดเลยนี่มันลงยุคใหม่แล้วที่สาคัญคือว่าไอรีวิวดาวที่ได้อ่ะได้หนึ่งดาวเต็มหมดเลยนะถึงแม้ได้หนึ่งดาวแต่คนก็ซื้อเพราะรู้ว่ามันเป็นหนังสือจากเอไอแล้วก็มันก็มีคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายนะเว้ยคือมันจะไปทําลายความหลากหลายของหนังสืออ่ะคือเอไอเขียนั้งในมันก็ไม่ค่อยได้อะไรมันเขียนมาจากอัลกอริทึมของมันอ่ะมันไม่ใช่ ไม่ใช่ของใหม่อะไรอย่างนี้ป่ะเออมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะได้เอสเซติกแบบคนเขียนจริงๆอะแล้วปัญหาคือว่ามันจะทาใหน้นังสือที่คนเขียนหายไปอืมอะไรงนี้ด้วยครับอพอนะพอทางคินเดิหรืออเมซอนรู้เรื่องเนี่ยเขาก็ไปแยะออกหมดเลยเว้ยพอรู้แล้วเป็นปัญหามีคนบอยถ้าไม่มีคนบอกก็จะไม่มีใครเลยรู้ว่าน,นี่คือ a อเขียนอืคือรู้บ้างแหละแต่บางเล่มก็จะรู้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงขายได้แล้วคน,คนเขียนจริงหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แหละก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการ Kindle ว่าเฮ้ยเวลาคุณไปดูหนังสือะคุณแทบไม่รู้เลยนะว่าอันเนี้ยขายหรือเปล่านนยุคี่บางเล่มว่าเห็นชัดเจนมากคือชื่อมันแปลกๆอะไรเงี้ยแต่บางเล่มคือเราก็เดายากว่าอันนี้มันคือลีลาคนเขียนหรือว่าศัพท์ที่แอมันใช้เองอะ่ะเออนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่เราก็น่ากังวลนะ AI มัน ถามว่าแย่งไหมมันเลยคําถามนั้นมาแล้วอือืมแต่ impact ของมันคืออะไรมากกว่าจริงๆผมว่าเออเราไม่ต้องคุยกันเรื่องเออแย่งงานไปแล้วมันแย่งแล้วมันเริ่มแย่งบ้างแหละมันเริ่มแย่งบ้างแล้วใช่นั่นแหละครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องวงการสิ่งพิมพ์อ่ะที่ข่าวเรื่อง National Geographic อ่ะอ่าใช่ที่เขาจะแบบเขาเปลี่ยนโมเดลแล้วใช้โมเดลแบบฟรีแ l a n c e ร์หมดเลยอะไรอย่างนี้ป่ะได้ข่าวมาว่าจริงๆก็มีคนมาบอกว่าตัวรูปเร่มยังมีอยู่นะออื แต่อาจจะไม่ได้ขายเยอะเท่าเหมือนเดิมแล้วอาจจะเปลี่ยนแบบบางรูปเล่มแบบแบบพิเศษยังมีขายอยู่บ้างส่วนที่หายไปคือไม่มีการวางหน้าร้านอแต่แค่ส่งไปอย่างเดียวอะไรเงี้ยเน้น s u b s c r i p t i o n ใช่ใช่คือคือไม่มีหน้าร้านไม่วางแผนไม่วางแผงแล้วแค่ใครอยากได้ก็ต้อง s u b s c r i p t i o n แล้วก็เอาไปถนัดเองอะไรเงี้ยก็เข้าใจส่วนนักเขียนน่ะนัดยินมาว่าก็ฟรีแซ์มานานมากแหละอ่าคือเขาลดคอสมาตลอดอ่ะก็ต้องเสียดายเนาะแต่ยุคมันก็เปลี่ยนไปอ่ะ มันเป็นความฝันผมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะตอนคุณจะ,จะเป็นภาพถ่ายในนั้นหรอไม่ไม่ไม่ใช่ผมอยากคือ <laughs> <laughs> มันมีมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมอยากเป็นแบบนักสำรวจของ National Geographic อะ่ะเหรอเออเพราะว่าอยากไปแบบเจอสัตว์แปลกอ,อยากไปเจอค้นพบสปีชีส์ใหม่ๆอะไรเงี<อ>้ยแต่มันก็น่าจะยากเกินเพราะาผมผมไม่ค่อยไปตนภัยเลยคือพี่เคยสมัครสมาชิก National Geographic อยู่หลายปีเลยนะแล้วแบบแต่คอนเทนต์ที่ชอบมากตอนเด็กๆมันคือแบบ มัมมี่อียิปต์อะไรเงี้ยเออเออใช่ใช่ใช่เขาทำได้ดีนะดีสนุกเขาทําได้ดีเมืเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์พวกเนี้ยเหมือนเราไม่รู้จะอ่านจากไหนอ่ะแต่ผมก็จําได้ว่าพวกตอนรู้จักมัมมี่อียิปต์หรือว่าคําศัพท์อะไรพวกเนี้ก็มาจากเนเชิงกราฟิกแรกๆเหมือนกันอ่ะอ่านในห้องสมุดโรงเรียนคือมันจะมีฉบับรายเดือนแล้วก็จําได้ว่าตอนเด็กๆมันจะมีพวกแบบฉบับพิเศษออที่เป็นปกแข็งอืแล้วก็เราจะก็จะไปซื้อตามแบบงานหนังสือออเซึ่งก็จะมีเหมือนกันแบบเขาทํา พี่ว่าเขาเล่าเรื่องเก่งแล้วทําภาพจําลองดีมันดูดีอ่ะใช่ใช่พราะแบบภาพจําลองแบบสมมุติซูมเข้าไปในพิระมิดมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นคอนเทนต์แบบลงทุนอะสาระแบบลงทุนแล้วมันมันคือน้ําดีอะจริงจริงเสียดายมากเสียดายประมาณหนึ่งแต่ก็คิดว่าก็ต้องรีโมเดลแหละเออในยุคนี้นะเพราะว่าอย่างพี่มีน่ยกราฟิกอยู่หลายปีอะก็ยังบริจาคเลยเพราะว่าหนังสือมันหนักมากอ่าออคือกระดาษก็พรีเมียมอะแต่ว่ามันหนัก อืมอืมครับเดี๋ยวนี้หนักไหมนี่ว่าชีวิตหนักงานนะเหรอครับใกล้สิ้นแล้วครับองานเหรอครับชีวิตครับตสู้ๆครับครับผมเอ้ยจะบอกว่าคิดว่าบัตรน่าจะยังพอมีอยู่สำหรับงานอันในเดลเคสครับวร์ครามินเท e ยเตอร์จริงๆยังไปซื้อกันได้ที่ทิกเก็ตเมลอนนะครับแล้วก็อีกอันที่จะแจ้งคือสิ้นวีคนี้ คือวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยอันเดลเทลเคสเราจะขอเบรกสองสัปดาห์เออคือสัปดที่สิบห้าแล้วก็สัปดที่ยี่สิบสองก็คือไปเจอกันอีกทีคืออีเวนต์เลยใช่คือสิบห้ากับยีิบสองเนี่ยเราจะขอเบรกเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำทำอีเวนต์นั่นแหละครับก็ซ้อมเซิร์ฟอะไรกันใช่ใช่ใช่ไปฟังสดๆกันที่อีเวนต์ได้ครับแล้วเรากลับมาในอีพีเท่าไหร่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า วันที่ยี่สิบเก้าครับหนึ่งเก้าเจ็ดป่ะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดจะมาวันที่ยี่สิบเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดผมขอตีมอันโซมิสตรีได้ไหมหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้เพราะผมมีเรื่องแหละไม่ทำงานทำงานเท่นิดเดียที่นี่เราไม่ได้ทํางานกันแบบนั้นแต่ก็ได้แหละแต่เราก็ทำกันมาหลายทีแล้อันโซฟก็ได้แหละได้ไหมยศได้หมดได้หมดขอเรื่องโรคระบาดก็ได้ผมได้เรื่องแหละก็พี่ก็มีเรื่องหมดแล้วเนี่ยโรคระบาดที่ก็มีอยู่แล้ว เอ้ยป้าเอ๋เราต้องเราต้องมีเลือดกลับมาอีกนิดหน่อยแล้วเพราะว่าคนคนฟังเริ่มเรียกร้องแล้วเฮ้ยแต่ว่าเรื่องที่อัดไปวีที่แล้วเนี่ยสวนุ่นะพีคมากโหดโหดจริงแต่ไม่มีเลือดเลยใช่ใช่แต่ว่าเราฟังกันแต่เหมือนความสนใจผมอะเริ่มเริ่มเปลี่ยนจากเลือดละะผมไม่ได้สนใจเลือดตั้งแต่แรกแล้วนะคุณกินหนังกินข้ามันกินไม่ชอบด้วยมันแบบมันยากกลิ่นมันแรงโอเคครับผมต้องพูดต่อไหมเราเดทแอร์ไปเลยอย่างนี้เหรอผมต้องพูดต่อพูดแล้วก็แบบเนี่ย โดนเปลี่ยนประเด็นใครเปลี่ยนคุณเลยว่าจะปกป้องคุณเองยศพูดต่อไหนครับนอนอยู่ก็โดนถ่ายรูปก็เด็นรูปผมไม่ลงรูปนะผมไม่ลงเดี๋ยวรูปก็จะไปอยู่ในกลุ่มถ้าใครอยากให้ผมลงรูปผมไม่ลงหรอกเพราะผมแคร์เรื่อง privacy น้องผมโอ้ไม่ทันแล้วแต่ลงไปครับเอ้ยแต่ว่าสิ่งที่จะชวนคุยนี่คุณตอบประเด็นคุณให้จบดีกว่าผมพูดเรื่องอะไรอยู่วะเออยศอ๋อเออเรื่องเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรเลือดเลือดใช่เออคือผมอะหลังๆคือผมแบบไม่ได้ไม่ได้อยากเล่าเรื่องเลือดแล้วอ่ะเออเหมือนเราสนใจเรื่องพลอตมากขึ้นหรือว่าเรื่องเรื่องความแปลกๆแบบให้มันชัดมากขึ้นแต่ก็ก็เกรงใจคนฟังสายเลือดเหมือนกันเข้าใจก็จะพยายามเอาเอาความเลือดกลับมาครับอืเดี๋ยวเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนี่นะหมายถึงว่าหลังจากที่เบรกซีซั่นตอนที่สองร้อแล้วเนี่ย เดี 1> <1> ๋ยวเราจะมีรายการใหม่มาเออที่แน่ๆก็เทสทล์กยังอยู่เทสทอกยังอยู่วันนี้มาคดอนจะกลับมาซีซั่นใหม่ซีซั่นใหม่จะมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีรายการใหม่โชว์ออฟของผมทันผมให้ผมให้คุณแอบขายนิดนึงว่าจะจัดยังไงเรื่องอะไรมีใครของผมจัดเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยครับต่อครับนี่คุณมาหักผมไอีกทีไม่มีใครรู้เลยนอกจากกูของผมเป็นเรื่องอเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ อ่าแล้วก็ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรแต่ผมจะไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นไอดอลด้านนี้นะครับซึ่งก็คือพี่พีแทนไทยไม่ใช่ยุ่งเลยผมเนี่ยไม่บอกได้เลยอบอกได้ดิบอกเลยบอกเลยเราจะมีรายการกันกับพี่แทนไทยประเสริฐคุณครับที่จัดวิดแคร์แห่งวิดแคส์ชวนเขามาจัดรายการใหม่ในแซลมอนใช่เป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แบบตามสไตล์เขาเลยอืวก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผมกับพี่เขาชอบ มากมากเนาะคือนั่นชื่อชอบเรื่องเลือดเลือดไก่เลือดคครับครับของคุณทันก็มีผมไม่ขายหน่อยมีรายการแนวอาหารครับใช่ไม่ใช่แล้วเป็นพาไปกินพาไปกินก็เป็นชื่รายการภาฝรั่งเศสบังไค่ไปีธุรกิจรอบครัวคุณมีลล์อะไรเยพี่เขาแต่ละคนก้เป็นรายการแนวแบบคุยเรื่องงานวิจัยสกอปพิเชอรี่นี่แหละ S <S พิเชอรี่ก็ต้องแนะนำตัวแล้วนะ่าจะรู้จักกันแห่งรายการกอ,องกตรีบปองกตรีแห่งแคปิตอลรีมก็สนุกดีนะอัดไปตัวอย่างตอนสองตอนขาอัอดแล้วนี่เขเดโม,ไป,<ผ>มไปแล้วไม่ได้อัดเลยสนุกดีสุกว่าเวลาเราเคยทําวิจัยมาก่อนจะททฤษฎีมาก่อนจะรู้ว่าขั้นตอนวิจัยเป็นยังไงแล้วพิเชอรี่จะเอาไงวิจัยมาคุยว่าเฮ้ยงานวิจัยแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงว่ามัยยังไงแล้วพิเชอรี่เขาเป็นด็อกเตอร์ เขาก็จะมีความคลุกคลีกับงานวิจัยอยู่เหมือนยนเลยดอเรออคโตปุสยะเป็นดรดรออคโตปุสในมาเวลสแนปเนี่ยมันจะดึงศัตรูลงมาสี่ตัวในช่องเย่ยงนั้นไปเรื่อยทำไมคนฟังต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าเฮ้ยแต่ผมอ่ะคิดว่ารายการของของท่านนะผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่เหมือนเราเห็นบรรยากาศการจัดรายการของพี่เชอร์รี่มาจากบองไอปตีเนาะแกก็จะแบบว่าละมุนตุ้นของแกเสียงนุ่มเสียงละมุนตุ้นเออมาจากอะไร ไม่รู้มันมิดยูนิเวิร์สเนอะไม่ใช่ตอนไม่ใช่เออแต่พอมาพอมีคนจัดคู่ด้วยอ่ะมาคุยกับธัญวัน์เนี้ยเราก็ได้เห็นแบบบรรยากาศไว้ใหม่ๆที่มันแบบมีความมีความสนุกมากขึ้นเพราะพี่เขาเป็นคนดีอ่ะคนมาคยจัดรายการคนดีมา่อนพี่ผมรอเลยนะคอมเมนต์คอมเมนต์ต้องมีกดก้าวแน่นอนสงสารวิเชอรีมากเลยรอเชื่อไหมแค่แค่เห็นแค่นี้ก็ตลกแล้วนาที่กดก้าวเนี่ยผมว่ามันไปไกลเท่าไหนก็ไม่เคยคิดว่าไปไกลถึงเจ้านายผมนะ เออใช่ใช่ใช่วันก่อนพี่นกเจ้าของตึกผมเล่ากั้งเเขาก็มาถามว่ากดก้าคืออะไรหรอแล้วล่าสุดเขาไปกดก้าในในในกลุ่มยูซีเรียบร้อยแล้วผมชอบโอ้โหผมชอบนะชอบไปนะไปแกลกว่าที่เราคิดวันก่อนคุยงานอยู่ก็มีเนี่ยผมพี่ทันพี่นกนะฮะก็คุยงานกันอยู่แล้วแกก็ถามขึ้นมาว่ากดก้าคืออะไรเนี่ยพี่ไม่รู้ก็คือไม่ได้งานไปเด็กงานเด้ได้กดก้าได้ที่มาของกดก้าครับเนี่ยครับอืเป็นปีศาจที่คุณสร้างขึ้นมา คุณธัน์วผมก็ต้องจัดการวิราสต์ตัวนี้ให้ได้มันเกินควบคุมผมไปแล้วสนุกดีสนุกดีโอเคเฮ้ยผมมีอันนึงมามแนะนําผมไปเจอมาว่าเดี๋ยวทางศูนย์วัดน่ะเขาจะมีงานมิวสิควันหนึ่งน่าสนใจมากเลยมันเป็นช่วงวันภาษาไทยแห่งชาติแล้วก็วันสุนทรภู่เขาก็เลยมีผู้มันเลิ่เลยไปแล้วใช่ปะใช่แต่ว่ามันจะมีจัดแสดงสิ่งเนี้ยวันที่ สิบเก้ายี่สิบกรกฎาคมมันเป็นละครเวทีมิวสิควลเรื่องหัวใจอภัยมณีอเออ,เอ,อแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันมีตัวละครหลักคือผีเสื้อสมุทรว่าไปเล่าเรื่องของตัวผีเสื้อสมุทรคือผีเสื้อมันไม่ได้แบบบัตเตอร์ฟลายเนาะผีเสื้อมันคือแบบผ้าเสื้อเมืองอะคนที่ปกป้องอมาหาสมุทรเป็นผีที่ปกป้องมาหาสมุทรอยู่อเออก็ไปดูว่าประวัติของสิ่งเนี้ยผีเสื้อสมุทรเป็นกอตเดส ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงน่าสนใจนะอือเออดูเข้ากับขายคอล้อดีเหมือนกันนะใช่อือคับคุณนี่คิดงานตลอดเวลาเนี่ยเดือนนี้คืนแล้วเนี่ยคิดอย่างนี้นะโจนะไม่ไม่นิ้วครับนิ้วนิ้วฟังอยู่หรือเปล่านิ้วไม่ฟังหรอกจบครับประมาณนี้ครับครับเฮ้ยผมมีเจอช่องหนึ่งมาเหมือนกันช่วงนี้ไปเจอช่องญี่ปุ่นครับเป็นช่องที่ อสังหาญี่ปุ่นคือช่วงที่ผมหาคอนโดใช่ป่ะพี่หาได้แล้วไม่ใช่หรอไม่เหลือจะเลิกหายังไม่ได้ยศหา้อีกแล้วอ๋ออีกแล้วผมเปลี่ยนใจลวแล้วก็มีช่องหนึ่งคนญี่ปุ่นช่องคอนเซ็ปต์คือว่าเป็นอสังหาที่พาไปดูห้องที่เคยมีคนตายอืมอ่าฮะแล้วก็เขาทําทุกอย่างเหมือนแบบปกติหมดเลยว่าห้องนี้นะครับเคยมีระเบียงตรงนี้เรามีห้องกว้างขนาดนี้สาสิบห้าตารางเมตร ตรงนี้ตรงนี้เคยมีคนตายนะครับมีเคยมีค่านิดหน่อยแต่แ้ <S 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 าสีเสร็จแล้วแล้วพาไปดูห้องน้ําต่อไวคือจะพูดว่าแถนับเรื่องปกติไปเลยอะ r m a l Life ผี <Normal ize S 1> นอร์มอ l ไลซการมีคนตายในห้องอะเออเออเออซึ่งอ่ะพูดในแง่แบบถ้าเราพูดในสายตาของคนที่ไม่ได้คิดว่าผีมีจริงอะออมันก็เป็นเรื่องปกติถูกต้องออแล้วนะันะที่มันจะต้องมัน n o r m a อลไลกันเราว่าซินเซียดีนะเออแต่กับคนที่กลัวก็จะได้รับอฟเฟลอีกแบบไปเลยนะคนที่เชื่อว่าผีมีจริงก็จะรู้สึกว่่าอะกไมปลเ ในญี่ปุ่นเน่ะเขาว่ากันว่าคนชอบห้องมับนี้เยอะมากเพราะมันถูกอืมคือยิ่งยิ่งต้องบอ,อกข้อมูลยิ่งสําคัญอะ่ะเขาจะได้เรื่องห้องถูกว่าโอเคห้องนี้จะไม่มีคนตายนะคือคญี่ปุ่นมีปัญหาเรื่องศพที่แบบเสียชีวิตโดยที่ไม่มีคนรับรู้อะในห้องคนแก่เย<ๆ>อะๆอ่ะสังคมมันมันคือสังคมสูงวัยเยอะเพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะรู้ไม่รู้ว่าห้องนี้มีหรือมไม่มีถ้าเีห้องเก่าอ่มฉะนั้นบอกไปเลยตรงนี้ตรงนี้เคยมีคนตายเคยมีคราบเลือดแต่ว่าเราจัดการทาสีทาพื้นให้เรียบร้อยลงแล้วแก้ได้อะไร อืมแล้วพูดเหมือนเป็นปกติอ่ะไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเพลงน่ากลัวบิวเลยอ่ะเหมือนรีวิวห้องอ่ะผมว่าจุดนั้นถ้ามีเพลงก็ตลกเลยนะเหมือนเหมือนคุณบูมทลิแบบไปรีวิวห้องคอนโดอ่ะประมาณนั้นอ่ะก็แบบเออว่ะเป็นคุณบูมทลิศที่เดินไปแล้วบอกว่าตรงนี้เคยมีคนตายนะครับแต่ว่าเราทำวามสะอาดแล้วรอยอะไรเงี้ยครับก็ดีจังผมไปเจออันนี้มาเปลี่ยนเรื่องแล้วจากทวิตเตอร์พี่พี่บองเต่าครับพี่บองเต่าที่เป็นนักเขียนตอนนี้อยู่แล้วบิดเซลนะ พี่บองเต่ามามาแชร์ว่าแบบคือช่วงนี้มันที่ฝรั่งเศสมันมีประท้วงใช่ใช่หนักอยู่นะหนักอยู่หนักอยู่แล้วแกก็สงสัยว่าทําไมคนฝรั่งเศสตอนประทวงอ่ะชอบเผารถเออเออแกก็เลยไปเสิร์ชปรากฏว่ามันมีแบบบทความพูดถึงสิ่งนี้เหมือนกันโดยสรุปที่พี่บองเต่าสรุปมานะครับคือเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการเรียกร้องความสนใจจากสื่ออืม,มันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนบางกลุ่มในเมืองเล็กๆอะ่ะเขาอยากจะมีชื่อเมืองตัวเองอะ่ะอยู่ในสื่อระดับประเทศ แล้วก็ถ้าเผารถมันก็ได้แบบได้พื้นที่สื่อแล้วก็รู้สึกภูมิใจดีอภูมิใจเหรออืต้องการ awareness แหละต้องการ awareness คือไม่ใช่แค่ประท้วงเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเขาฉลองบางทีเขาก็เผารถเหมือนกันผมก็งงอยู่แต่รถคันนึงก็แต่มันเดือดร้อนทุกืีน่ะใช่ใช่ใช่ช่คุยเรื่องนี้เหมือนกันในกองบกแมทเทอร์ว่าอันนึงเวลาเราพูดถึงเคสฝรั่งเศสต้องเข้าใจว่าบาในการประท้วงฝรั่งเศสมันสูงมากสูงมากบามันสูงมากจนการเผาแม่งคือเรื่องปกติอ่ะแต่ไม่ใช่ว่า ถูกต้องนะมันก็มีคนเดือดร้อนน่อแค่คิดว่าเขาต้องเข้าใจบริบทฝังเสว่ามันทวงจนบาสูงไปแล้วอ่ะมันไม่แปลกที่จะมีคนเผาแล้วคนนั่งกินขนมปังดูดูไฟเผาอยู่อ่ะคนรีวิวครัวซองเออแบบนั้นเน่ะก็แบบมันก่อนเห็นคลิปคนขับรถเข้าไปในห้างเลยอ่ะหรออืมคือทะลุเข้าไปน่าจะใช่นะอ่าฮะไม่รู้โดนเฟคยมไหมเนี่ยแต่รอบนี้ก็ทวงหนักจริงทวงเรื่อยๆทุกปีเลยหนักอยู่หนักอยู่แต่ยังมีคนรีวิวตามกลุ่มท่องเที่ยวว่าไปเที่ยวนด้อยู่นะ ที่พี่เชอรี่ก็อยู่ฟารีสตอนนี้พี่เชอรี่ก็แบบปลอดภัยป่ะจริงปลอดภัยนะเห็นเห็นเขาโอเคเห็นแกไปที่แบบปกติปกติได้อยู่นะใช่ใช่ใช่ออเซยอะไรเงี้ยอืมโอเคครับอ่ะถ้างั้นก็ประมาณนี้เนาะครับตามรายการ u n d e r the Case Trace Talk ได้ทุกวันศุกร์ครับทุกช่องทางของแซมารนพัดแคร์สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ